الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال الله تعالى في القرآن الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และรอซูลทุกท่านครับ เพราะเราเป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราจึงมีภารกิจ มีหน้าที่มีข้อพึงปฏิบัติต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และการสืบสานคำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โอกาสของผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์เท่านั้น ที่เป็นโอกาสเดียวที่จะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์ เมื่อยึดถือปฏิบัติจริงๆเราก็ได้ทั้งโลกนี้และก็โลกหน้า ชีวิตของเราไม่ได้มีแต่เพียงโลกเดียว แต่โลกนี้นั้นอัดดุนยาคุลิกอตละกุม ดุนยาถูกสร้างมาเพื่อประโยชน์สำหรับพวกท่านทั้งหลาย ที่จะเก็บนำผลประโยชน์และความดีทั้งหลายไว้กับตัวเอง วัลอาคิเราะตุดารุนญะซาส่วนอาคิเราะห์นั้นเป็นโลกแห่งการตอบแทน วันนี้ถ้าดุนยาไม่สมบูรณ์สำหรับชีวิต แต่ถ้าเรามีอิคลาสต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราก็จะได้ผลตอบแทนอย่างสมบูรณ์ในวันกิยามะห์ อัลลอฮ์เป็นผู้จัดการอัลลอฮ์เป็นผู้จัดระบบและอัลลอฮ์เป็นผู้ตอบแทนให้กับเราทั้งหลาย สิ่งสำคัญประการหนึ่งที่เราต้องมี เมื่อเราต้องการจะได้รับความเมตตาจากอัลลอฮ์เราต้องมีอะไรครับเขาเรียกว่าวะซาอิลอัสซะบาตอะลาดีนิลละห์ เราจะต้องมีแนวทาง เราจะต้องมีหนทางเราจะต้องมีปฏิวิถีปฏิบัติที่ทำให้เราได้สบาตมีความหนักแน่นมั่นคงอยู่กับศาสนาของอัลลอฮ์ ทำอย่างไรที่จะทำให้เราได้เกาะติดอยู่คำสั่งของอัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลา นี่คือสิ่งสำคัญครับ กระบวนการของชีวิตจะเป็นส่วนใดก็ตามผมได้พูดตอกย้ำอยู่เสมอว่า เราจะต้องยึดโยงกับคำสั่งของอัลลอฮ์ ที่เราจะต้องเกี่ยวพันและเคลื่อนไหวชีวิตของเรา พี่น้องแม้แต่เราจามเนี่ย ไม่ใช่หยุดเฉยเฉยฮัดเฉยแล้วก็เฉย แต่สิ่งที่มีต่อจากนั้นเราต้องเชื่อมโยงกับคำสั่งของอัลลอฮ์ที่ท่านรอซูลสอนว่าให้เราพูดว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ ความต่อเนื่องของความดีตรงนี้คนได้ยินก็บอกว่ายารฮามุกัลลอฮ์ คนจามก็บอกว่ายาดีนาวายาดีกุมุลลอฮ์วะยุสลิฮุบาละกุม นี่คือการยึดโยงต่อคำสั่งของอัลลอฮ์จามแบบนี้เป็นยังไงได้รับผลบุญจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา สิ่งที่เราต้องคิดก็คือว่า เราต้องยึดโยงชีวิตของเรากับคำสั่งของอัลลอฮ์ทุกรูปแบบ อินนะฮาซัดดีนะยุสรุนศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่ง่ายวะลายุชัดดดีนะอิลลากอละบะไม่มีอะไรที่จะ ยากเข็นต่อผู้ที่ปฏิบัติอิสลาม แต่สิ่งที่มันสูญเสียสำหรับเราคือความมักง่ายที่มีต่อศาสนา โดยเอาอารมณ์ของเราเป็นตัวแทรกนี่คือคือปัญหาที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นทำให้เราแนบแน่นกับศาสนาของอัลลอฮ์คืออะไรจุดหลักข้อหนึ่งก็คือว่า อัลอิกบาลุอัลกุรอาน เราจะต้องใส่ใจ ต่ออัลกุรอานที่อัลลอฮ์บอก กุรอานเป็นอะไรครับฮุดัลลินนาสวะบัยยินาติมินันฮุดาวัลฟุรกอนบอกธรรมนำของมนุษย์ตามที่อัลลอฮ์ ประสงค์ แล้วก็บอกถึงความแยกแยะความละเอียดอ่อนต่างๆที่อัลลอฮ์บอกงั้นเราต้องหันสู่อัลกุรอานด้วยความใส่ใจและด้วยความกระตือรือร้น วันนี้เราต้องพัฒนาการอ่านกุรอานไปสู่ระดับที่เราศึกษาหาความรู้จากอัลกุรอาน เมื่อตอนก่อนนู้นเราเพียงได้อ่านได้ เราก็อ่านกันไปพอจบตะมัดแล้วก็สรุปว่าเราประสบความสำเร็จในการเรียนอัลกุรอานแล้วนั่นยังไม่ใช่ นั่นแต่เพียงเราอ่านได้ถูกต้องต่อชีวิตหรือเปล่ายังไม่รู้ นั่นคืออดีตที่มันมากับชีวิตของเรา แต่ขณะนี้ โลกเปลี่ยนแปลงไปมันเปลี่ยนอยู่เรื่อยครับโลกอ่ะมันเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา แต่มุสลิมจะต้องไม่เคลื่อนไม่อ่อนไหวเมื่อสภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนไป สิ่งที่เราต้องยึดก็คือว่า ต้องแนบแน่นกับคำสั่งที่ผมบอกในตอนต้นข้อแรกคืออะไรครับ วิธีปฏิบัติหนึ่งมุลาซามะตุลอิคลาส ต้องมีความตั้งใจเพื่ออัลลอฮ์โดยตรง กระแสใดจะเบี่ยงเบนความตั้งใจที่มีต่ออัลลอฮ์แม้ว่ากระแสเหล่านั้นจะเป็นอำนาจเงิน อำนาจตำแหน่งหน้าที่หรือความยิ่งใหญ่ใดๆก็ตาม เราจะไม่ยอมให้สิ่งเหล่านั้นกดดันความรู้สึกของเราโดยให้เราปลดอิสลามออกไปจากตัวเราอิคลาสลิลลาห์ อิคลาสลิลลาห์ต้องมีตั้งใจเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะมาอุมิรุอิลลาลิยะบุดุลลอฮะมุคลิซีนะละฮุดดีนเราถูกสั่งให้อิคลาสต่ออัลลอฮ์ในการใช้วิถีแบบอิสลาม นี่คือสิ่งที่เราต้องเป็น ในประการที่สองอีกอีกที่เราแนบในอัลกุรอานวิธีปฏิบัติก็คืออิสติมรอรุตตออาตเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์ปฏิบัติต่อคำสั่งของอัลลอฮ์โดยไม่โดยสม่ำเสมอ ไม่ใช่เลือกปฏิบัติ ไม่ใช่เอาความอยากมันเป็นตัวกำหนดวันนี้อยากจะทำก็ทำพรุ่งนี้ไม่อยากจะทำก็ไม่ทำต้องตออัดเชื่อฟังอัลลอฮ์อย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง เพราะอัลลอฮ์นั้นอินนะร็อบบะกะละบินมิซอดอัลลอฮ์จ้องมองดูเราอยู่ว่าเราปฏิบัติอะไรบ้าง มลาอิกะฮ์ก็บันทึก แล้วอัลลอฮ์จะให้ความเมตตากับเราพี่น้อง เราทำความดีมลาอิกะฮ์ทางขวาบันทึกทันที เปรียบเมื่อเราทำความชั่วมลาอิกะฮ์ข้างซ้ายจะบันทึก โดยมลาอิกะฮ์ทางขวาบอกว่าขอประวิงเวลาอีกหกชั่วโมงให้เขาได้กลับตนต่ออัลลอฮ์เตาบะฮ์ตนต่ออัลลอฮ์ ขอให้รอเถอะให้บ่าวของอัลลอฮ์คนนี้ได้มีการกลับตัวต่ออัลลอฮ์เตาบะฮ์ตนต่ออัลลอฮ์อิสติฆฟาร์ต่ออัลลอฮ์มลาอิกะฮ์ข้างซ้ายยอมครับ ยอมประวิงเวลาให้หกชั่วโมง ถ้าเราไม่เปลี่ยนตัวเองภายในหกชั่วโมงความชั่วก็ถูกบันทึกเพราะใครทำกับตัวเราเราทำกับตัวเราเอง นะเราทำกับตัวเราเอง ในประการต่อไปก็คือว่า เราต้องเฟียลุนมารูฟวัลอิฮซานเราจะทำอะไรก็ตามมะรูฟคือสิ่งที่เป็นความดีไม่ได้มาตรฐานจากความรู้สึกของเราความดีคืออะไรมาอุริฟาชัดอันเมื่อบทบัญญัติของอัลลอฮ์บอกว่าดีก็คือดี ความรู้สึกของเราอย่าเอาไปแทรกตรงนั้นอัลลอฮ์บอกดีคือดีอัลลอฮ์ว่าไม่ดีก็คือไม่ดีเราก็หยุดยั้งสิ่งต่างๆเหล่านั้นนั่นคือมะรูฟความดีในนิยามที่บอกว่ามาอุริฟาชัดอันรู้ได้จากไหนรู้ได้จากชะรีอะห์ของอัลลอฮ์บอกอัลลอฮ์บอกรอซูลบอกนั่นคือสิ่งที่เป็นความดีไม่ได้มาจากอารมณ์และความคิดของเราตลอดจนสภาพแวดล้อมของเราที่เป็นอยู่ไม่ใช่ ในประการต่อไปก็คือว่า เราจะต้องอิบติอาดุอานินมาอาซีพยายามที่จะหลีกเลี่ยงสิ่งที่เป็นมักซิยัต ความชั่วต่างๆที่อยู่รอบตัวเราพี่น้องมันดีตรงที่ว่ามันเป็นบททดสอบชีวิตเราศรัทธาเราว่าเราหนักแน่นกับอัลลอฮ์เพียงพอไหม เมื่อเราหนักแน่นกับอัลลอฮ์อย่างเพียงพอแล้วเราจะเป็นปฏิปักษ์ต่อมัสยิดต่างๆความชั่วต่างๆที่มันไหลบ่าสู่ความรู้สึกและอารมณ์ของเราสู้ได้ไหม อารมณ์เราแข็งแกร่งพอที่จะสู้กับมัสยิดได้ไหม ถ้าอารมณ์เราอ่อนแอ ปฏิบัติคล้อยตามชัยฏอนแล้วก็ถูกครอบด้วยกับสิ่งที่เป็นมัสยิดด้วยความชั่ว เอาความเมตตาจากอัลลอฮ์ตรงไหน จะเอาสวรรค์การตอบแทนจากอัลลอฮ์ตรงไหนจะเอารอห์มัตต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรงไหนแน่ นั่นคือบทสรุปของข้อแรกที่บอกอิกบาลุอัลกุรอานต้องแนบแน่นกับคำสั่งของอัลลอฮ์นะครับ ในประการที่สองก็คือว่า อิลติซามุชัดอิลลาวัลอามัลิซอลิฮ์ เราจะต้องเกาะติดกับอะไรครับชะรีอะห์ของอัลลอฮ์ชะเราะอะห์ชะรีอะห์ต่างๆมาชะเราะอะฮุลลอฮ์อัลลอฮ์วางชะรีอะห์บทบัญญัติมา อัลลอฮ์ต้องบอกในอัลกุรอานว่า เมื่อคุณไม่มีส่วนที่จะมาร่วมออกกฎหมายบอกบัญญัติชะรีอะห์ให้กับมนุษย์โลกได้รับรู้ เมื่อคุณไม่เป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์คุณก็ไม่ต้องมามีส่วนร่วมในการออกชะรีอะห์ของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์บอกชะรีอะห์บอกบทบัญญัติมา พวกกาเฟรมุนาฟิกีและคนที่ทำความชั่วร้ายทั้งหลายก็อยากจะมีส่วนร่วมในการ ออกชะรีอะห์ของอัลลอฮ์ด้วยอัลลอฮ์บอกเมื่อคุณไม่มีส่วนสร้างคุณไม่ได้ทำอะไรเลยคุณไม่ต้องมีส่วนร่วมในส่วนนี้ บอกให้เราได้รู้ว่าเมื่ออัลลอฮ์บอกเราปฏิบัติเมื่ออัลลอฮ์ห้ามเราหยุด เราหยุดจากความชั่วมันไม่ได้ตาย แต่เราเป็นคนที่เข้มแข็งที่หยุดอารมณ์ความรู้สึกของเราและเราก็จะเป็นปฏิปักษ์ต่อความชั่วทั้งหลาย สิ่งที่เราต้องทำที่เราต้องฝึกมันต้องเป็นแบบนี้ ในประการต่อไปก็คือว่า เราจะต้องคิดว่าอัดดุนยาดารุฟานาอิน ดุนยาเป็นโลกของความเสียหาย อยู่ดุนยานี่ทำดีให้ดีที่สุดรีบเร่งทำความดีเท่าที่เราสามารถเป็นโลกของความเสียหาย มีใครไม่ตาย มีใครไม่ผุพังมีใครไม่ป่วยมีใครไม่ได้รับความหายนะโลกกำลังสอนถึงความหายนะที่จะเกิดขึ้น และกิยามะจะยิ่งกว่านี้วันนี้น้ำท่วม ประเทศนู้นพังประเทศนี้พังวันนี้ภูเขาไฟระเบิดวันนี้แผ่นดินไหว มันเป็นความชั่วคราวที่อัลลอฮ์ให้เราได้อาศัยอยู่แต่อิบาดะห์ที่เราต้องมีต่ออัลลอฮ์นั่นคือสิ่งที่ถาวรที่จะเกาะติดกับตัวเราอยู่ตลอดเวลาและวันกิยามะห์ ในประการที่สาม สิ่งที่เราต้องมีเมื่ออะไรครับ เมื่อเราจะแนบแน่นกับคำสั่งของอัลลอฮ์ต้องอะไรครับแต่ดับบุรกิซอซิลอัมบิยะกอซอซิลอัมบิยะเราต้องพยายามอะไรครับศึกษาประวัติของท่านนบีต่างๆที่มีอยู่ในอัลกุรอาน ชีวิตของนบีทุกท่านเป็นชีวิตที่ต้องต่อสู้กับสิ่งที่มะเป็นความชั่วทั้งหลายสู้กับความชั่วทั้งหลายทุกท่านที่อัลลอฮ์ส่งมา มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสู้กับความชั่วนบีมูซาสู้กับความชั่วนบีอีซาสู้กับความชั่วนบีดาวูด ทุกนบีนบีอิบรอฮีมก็ต้องต่อสู้กับความชั่วและชิริกต่อเราทั้งหมด ยึดแบบอย่างของบุคคลเหล่านั้นเป็นต้นแบบของชีวิตที่เราต้องศึกษา วันนี้เราเรียนประวัติศาสตร์ของใครได้เรียนพระนเรศวรได้เรียนประวัติศาสตร์ของพระนารายณ์มหาราชได้แต่ไม่ใส่ใจที่จะเรียนรู้ประวัติของท่านนบีทั้งหลายที่มีอยู่ในอัลกุรอานหันกลับไปมองยังมีเวลาสำหรับชีวิตที่เราจะต้องพลิกผันตัวเองให้ปฏิบัติสิ่งเหล่านั้น ประการสุดท้ายที่จะต้องบอกก็คือว่า เราต้องมีอะไรครับซิกรุลลอฮ์ คำนึงถึงอัลลอฮ์ตลอดเวลาบิลกอลบีด้วยใจ อะไรจะเกิดขึ้น เมื่อเป็นความสะเทือนใจ อัลฮัมดุลิลลาห์ก่อนแล้วบอกว่าอินนาลิลลาห์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน นั่นคือการคุมอารมณ์และความรู้สึกของเรา เราต้องซิกรุลลอฮ์บิลลิซานด้วยกับลิ้น จะพูดสิ่งใดก็ต้องรู้กันว่าลิ้นต้องรับผิดชอบจากคำพูดของเรา ต้องมีอะไรซิกรุลลอฮ์ยิ่งในช่วงสิบท้ายก็สิบวันแรกของเดือนซุลฮิญญะห์ซิกรุลลอฮ์ตัสบีฮ์นะครับกล่าวตักบีรมีการซะดะกอฮ์มีการบริจาคมีการแนะนำสิ่งที่เป็นความดีมีการกล่าวคำว่าลาฮาวลาวะลากูวะตะอิลลาบิลลาห์สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เรารู้อยู่แล้ว นะครับสิ่งที่เรารู้กันอยู่แล้วนั่นคือสิ่งที่อัลลอฮ์บอกเพราะฉะนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ทั้งหลายครับ ข้อบัญญัติต่างๆที่มีอยู่ตรงนี้เป็นข้อบัญญัติเพื่อประโยชน์สำหรับพวกเราทั้งสิ้นอัลลอฮ์รอที่จะตัดสินพวกเราในความดีที่เราปฏิบัติกันนะครับอะกูลุกาลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดอิตตะกุลลอฮ์อิตตะกุลลอฮ์ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานุตตะกุลลอฮะฮักกะตุกาติฮ์วะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมุสลิมูน เราต้องพึงระวังคำสั่งของอัลลอฮ์ที่มีต่อเราและ เราต้องปฏิบัติต่อต่อเนื่อง นะครับต่ออัลลอฮ์อย่างต่อเนื่องแม้ว่าจะชีวิตจะอยู่ในภาวะใดก็ตาม นั่นคือสิ่งที่อัลลอฮ์สั่ง ลำบากอดทนได้รับผลบุญ สบายสรรเสริญอัลลอฮ์ได้รับผลบุญ นั่นคือชีวิตที่เราต้องมีกับพระองค์ครับอะกูลุอัลลอฮุมะอะซิลอิสลามวัลมุสลิมีนวะอะซิลลชิรกะวัลมุชริกีนวะดัมมิรอะดาอัดดีนอัลลอฮุมมันซุริลมุสลิมีนฟีกุลมะกานร็อบนาซะลัมนาอันฟุสนา วะอินลัมตัฆฟิรลานา วะตัรฮัมนาลานะกูนันมินัลคอซิรีนร็อบนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะวะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะตะวะกินาอะซาบันนารวะศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอะกีมิสศอลาห์
الله أكبر.